น้องๆถามว่าทำไมพี่บ๊วยถึงตัดสินใจมาเป็นฟรีแลนซ์หลังจากที่ทำงานอยู่ในบริษัททั้งแกรมมี่ทั้งเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เนอะจริงๆแล้วบริษัททุกบริษัทดีนะคะแต่ว่าคือมันอาจจะถึงช่วง จุดเปลี่ยนของชีวิตเราก็ได้ สวัสดีค่ะพี่บ๊วยนะคะมนัญญารัตนาวงศ์ไชยานะคะจบจากคณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกเทคโนโลยีการศึกษารุ่นที่ 20 ปัจจุบันประกอบอาชีพ Production Freelance ค่ะ สำหรับคำถามแรกนะคะอะไรที่ทำให้พี่บ๊วยตัดสินใจเลือกเรียนสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษานะคะ ต้องย้อนกลับไปประมาณ 18 ปีได้จบมานาน <laughs> ก็คือที่ตัดสินใจเลือกเรียนสาขาวิชานี้ก็เพราะว่า ตอนสมัยนู้นนะคะก็คือเป็นการสอบเข้ามหาลัยแบบ admission ปีแรกเนาะเท้าความไปไกลหน่อยทีเนี้ยด้วยตัวพี่บ๊วยอ่ะอยากเรียน เกี่ยวกับนิเทศศาสตร์เพราะว่าคิดว่าไปทางแบบชีวเคมีไม่น่ารอด ถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนอะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะคือตอนเนี้ย ถ้ามาทำงานแล้วอะเรากลับมาเรียนมันน่าจะยากคือได้เรียนหลายอย่างแล้วก็หนึ่งในวิชาที่ชอบก็คือวิชาโฟโต้เพราะว่าเราเข้ามาที่คณะศึกษาศาสตร์สาขานี้เพราะเราอยากเรียนนิเทศถูกไหม เราหนึ่งในวิชาที่เราต้องเรียนให้ได้คือวิชาโฟโต้ เพราะอาจารย์ก็จะสอนเทคนิคในการถ่ายรูปเรียนทุกอย่างเลยจุดตัด9ช่องการวางเฟรมองค์ประกอบภาพทุกอย่าง อีกวิชาที่รู้สึกว่าสาขาวิชานี้ได้สอนให้เราไปใช้ต่อยอดก็คือวิชาผลิตสื่อวิดีทัศน์ สื่อวิดีทัศน์คือตั้งแต่ตอนนั้นเรียนอ่ะก็คืออาจารย์ก็คือจะให้ออกไปทำรายการหนึ่งรายการที่เราสนใจก็รู้สึกว่าวิชานี้ทำให้เราอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบอยาก ทำงาน production ทำงานเบื้องหลังเนาะแล้วเราก็อยากรู้เพิ่มมากขึ้นจากในห้องเรียนเราก็คือไปฝึกงาน ตอนนั้นพี่บ๊วยเลือกฝึกงานก็คือเลือกส่งใบสมัครไปที่บริษัท GMM Grammy ค่ะแล้วพอดีฟุกที่เขาโทรมาว่าต้องการรับน้องฝึกงานมาไหมแต่ตอนนั้นเป็นฝึกแบบ ฝึกเอาประสบการณ์นะคะฝึกเองก็เลยโอเคปิดเทอมเราไม่พักเราอยากเรียนรู้เราไปฝึกงาน หลังจากนั้นพี่ที่ทำงานเขาก็รับเราเข้าทำงานเลย ก็คือเริ่มจากทำรายการ OIC เป็น Creative แล้วก็ทำประสานงานรายการ OIC ก็คือทำอยู่ที่แกรมมี่อยู่ที่ประมาณ 8 ปีค่ะ ก็คือทำทั้งรายการทำทั้ง ทำซีรีส์ ทำ Artist Management เนอะแล้วก็ทำดูแลศิลปินค่ะ หลังจาก แกรมมี่เสร็จแล้วก็คือ ไปทำงานอยู่ที่บริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์อีกประมาณ 4 ปี ช่วงนั้นย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วที่เราเจอผลกระทบเรื่องโควิด จริงๆทุกบริษัทอะได้รับผลกระทบหมดแหละเนาะแต่ว่า บริษัทก็ยังแบบว่าอุ้มพนักงานอะไรเงี้ยไว้อยู่ แต่ว่าถึงจุดเปลี่ยนที่ เขาอาจจะอุ้มเราไม่ไหวละ senior ละอยู่มานานนะ เราก็เลยโดนเขาเรียกอะไรโดนบริษัท lay off เราไม่ได้เศร้ากับการที่เราตกงานนะ แต่เรารู้สึกว่าเรามีเวลามาทบทวนกับตัวเองว่า เอ้ย เราสามารถ ไปทำอะไรต่อยอด จากวิชาชีพที่เราได้เรียนมาบ้าง ซึ่งจากประสบการณ์ที่เราทำมา ประมาณ 10 กว่าปี เราก็พอมีความรู้ทั้งรายการทั้งซีรีส์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะเริ่มมีงานแรกติดต่อเข้ามา ก็คือเป็นพี่ที่ทำงานที่รู้จักกันนี่แหละ ก็คือเขาก็ชวนไปทำบ๊วยมาช่วย produce MV ให้พี่หน่อย ถ้าเรารู้แล้วว่าเราถนัดสิ่งนี้ เรามุ่งไปสิ่งนั้นเลย คือถ้าน้องๆอยากเป็นช่างภาพ น้องๆก็ไปฝึกงานด้านช่างภาพ ถนัดด้านกราฟิกไปเลยกราฟิกเนาะถ้าสายตัดต่อไปเลยตัดต่อเนาะ หรืออยากเข้าวงการบันเทิงก็เดินเข้าวงการบันเทิงเลย อยากให้น้องๆ ทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วตลอดเวลาเนาะเพราะว่าทุกวันนี้พี่บ๊วยอะ ถึงจะทำงานมาหลายปีละประสบการณ์จากที่น้องเห็นอาจจะคิดว่าเยอะแล้ว แต่พี่คิดว่าเรายังเป็น ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วตลอดเวลาได้ เพราะว่ามันยังมีสิ่งใหม่ ๆ ที่เราพร้อมจะเปิดรับ แล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเนาะพี่เชื่อว่าน้องๆเอกเทคทุกคนเก่งอยู่แล้วนะ แล้วก็ทุกคนทำได้ค่ะ สู้ๆ